Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. See us in the
นะครับ
ว่าไงหลง
มีของขวัญรออยู่ข้างบนครับ
เขาลงทะเบียนไว้ก็คือ
ถึงนะ
เขา950,000หรอ
อะไรวะ
นะลองขึ้นไปดูได้ไหมครับ
เฮ้ยแล้วไปเดินทางเลยไอ้ที่นี่รออยู่ตรงเนี้ยของขวัญอะไรวะ
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ครับ
เออชีวิตกู
ก้าวระเบิดเลยอะ
ชีวิตกูแม่งไม่เคยมึงถามจริงเหอะ
มึงทำเพื่อเคี้ยอะไรเดี๋ยวไอ้ลอย
เออจริง
ไปเลยไหมครับนะ
มึงทำเพื่อเคี้ยอะไร
ไม่
นี่เลยภาพนี้เลยภาพนี้เลยที่ผมโดนภาพนี้เลยพี่ภาพนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยเลยพี่
นายก
ไม่มึงทำเพื่อไอ้เหี้ยอะไรแล้วเขาก็ด่าพ่อ
อะไรครับว่าไงอะไร
เหี้ยแล้วมึง
อะไรผลิต
ใช่ครับใช่
ไป
ทำไมครับ
ไปเลยวะพี่
ฮะเอาคันอื่นไปเอารถอันนี้ไป
พี่ไปบอกผมอ่ะ
รถทัวร์
มันเตรียมรถรอ
กูบอกมึงแล้ว
เดี๋ยวมีประกาศเรียกครับเดี๋ยวมีประกาศเรียก
อ๋อโอเคครับ
เวรกรรมชีวิตกู
พี่เอาคันนี้ก็ได้มันนั่งได้หลายคนพี่
นะ
ไปหารถมาดิ
ใส่มินิ
ที่นี่ไม่มีสาระเลยไปหารถมา
นะ
ไปนาซาไปแล้วสำรวจ
ไปคันนี้เลยพี่มินินี่หมดเหมือนกัน
หมดที่อะไรมันขึ้นไม่ได้
ผมลงให้พี่ขึ้นเลยพี่เปลี่ยนปืนได้มันมีเปลี่ยนปืนแล้วนะ
มึงเชื่อกู
ชอบแบบไหนอ่ะมีระเบิด
มึงขึ้นไป
เลเซอร์
แล้วมึงเอารถธรรมดามาไป
โอเค
เนี่ยทำโพสมันโพสตามแล้วเนี่ยมึงดูดิมันโพสตามไปดิไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็ด่าบอกให้กูมายืนรอทำเหี้ยอะไรเปล่าความจริงนะ สองทุ่มครึ่งไอ้สัส
นี่เลยพี่นี่เลยโอ้ยโทษโทษโทษพี่
ครับ
ว่าไงครับ
ครับนะ
ว่าไง
แล้วอันนี้เขาจะเดินทางยังไงเหรอครับนะหนูถามได้หรือเปล่า
เดินทางไปไหน
อันนี้จริงจังแล้วเนี่ยเฮียเลยเยอะกันนะ
เดินทางไป Multiverse
รถบัสไปเหรอ
เดินทางไป multi โอ้โหต้องไอ้นายกวิปริตเขาเดินทางไป multiverse ยังไง
เผื่อแบบพาน้องมาส่ง
เดี๋ยวมีประกาศเรียกมาชี้แจงอีกทีนึงครับ
อ๋อเดี๋ยวนายกเขาจะเรียกอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคครับ
ลอย
รถบัส
ลอยมันนี่มันนั่งได้ไม่หมดลอย
คันไหนพี่มันสูงสุดก็คันเมื่อกี้น่ะ
กูว่านะกูตอนแรกกูยังลุ้นเสียงโดนหมอด่าไอ้เหี้ยตอนนี้กูโดนด่าเพราะมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยดูทรง
ออกมายังครับเป็นลมแดดหมดแล้วค่ะ
ได้ไหมขึ้นได้ปะ
ถ้าผมเอารถมาเดี๋ยวผมไปรอที่ TheDome ครับ
ไปรอฮะ
เอ้ยวัดโซนวัดโซน
โอเคอ๋อเป็นลมแดดหมดแล้วค่ะเนี่ยมันไอ้นี่แล้วมันแขวแล้วมันแขวมึงแล้วดูดิแค่นี้มันแขวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมว่าพี่เบิกรถเร็วกว่ามันรอพวกมัน เบิกรถเลยครับ
ว่าคุยกับพวกแม่งไม่รู้เรื่องแล้วไหนดูดิว่าอ่ะเออได้อยู่ เอ้ยแต่ว่าเราไปแค่4 คนนะ
นั่นน่ะสิ
เอารถกูไปดีกว่า
พี่ไม่พูดแต่แรก
ไม่ก็ตอนแรกนึกว่าไอ้หลงจะไปด้วย
จริงๆรถถังผมก็ไปได้พี่
คุยเฮ้ยเหี้ย
รถบักพี่
ไม่บักไม่บัก
อ๋อนี่ไม่บักละ
ไม่บักพี่ไม่บัก
Let's go เปเป้